มุกควยแอนแมนให้เสียงภาคภาษาไทยโดยซุปเปอร์วันทีวีขออภัยกับคำไม่สุภาพด้วยนะครับ วันก่อนครับทำไมครับ ผมไปโรงเรียนสายแต่เพื่อนกับอาจารย์เขาเช็คชื่อเสร็จแล้วผมไม่รู้จะทำไง แล้วอาจารย์เช็คให้นายหรือเปล่า เปล่าครับ อาจารย์บอกว่าอาจารย์ยังไม่มีอารมณ์ไอสัตว์มันคนละเซเพื่อนกูมีเรื่องว่ะกับไอเด็กหน้าบอก
ได้เรื่องแล้วเว้ยเจ๋งเป้ได้เรื่องแล้วทีนี้
คือแม่งกูว่ากูจะกระทืบมันแม่งตายข้าหน้าปากซอยนะมึงแต่แม่งดันจก M16 ออกมาว่ะเพื่อน M16 บ่กูนั่งล่ะ เฮ้ยกูไม่แน่สิบอกเฮ้ยอิหยังวะ พ่อมึงตาย ฮะแม่มึงก็ตายนำ หือแต่เมียมึงรอดเว้ย
แจ๋ว
แต่เมียมึงเป็นเมียกูเด้อสัตว์ วันก่อนครับทำไมครับ ผมเดินเข้าไปในตลาด ผมเจอแม่ค้าขายปลาคนหนึ่ง ผมเลยถามว่า จังหวัดอะไรสามารถปลาประเทศอื่นได้ จังหวัดอะไรวะ ปลาจีน <coughs> ปลาจีนไงวะ มึงส่งหยังให้กูในระบบวะ ไปเบิ่งเอาตี้ในระบบ คลิปงานวันเกิดลูกกูนะมึงเบิ่งกันละบ่ กูเห็นหนังโป๊อยู่สองเรื่อง คือกูส่งผิด สกอตอิหยังวะ เดินเข้าไปในศาลาย่างเข้าไปเห็นหยังวะ เดินเข้าไปด้วยน้ำตาหากับพระสามขาแล้วก็พูดว่า พูดว่าหยังวะ สกอตยืมตังค์ใน500วันก่อนครับทำไมครับ ผมเดินเข้าไปตลาดเจอแม่ค้าคนหนึ่ง ผมเลยถามว่าเจ๊เจ๊ปลาอะไรเข้ามากันเป็นคู่ ปลาตั้งโกผิดปลาถูก <coughs> ปลาถูก เฮ้ยเพื่อนกูมีเรื่องว่ะ มึงมีเรื่องหยังสกอตมึงบอกกูมาเดี๋ยวกูไปจัดการคือแมงกูติดเงินบอลยูโรอยู่50,000กูบ่มีเงินจ่ายกูมายืมเงินมึงว่ะยืมเงินกูบ่ฮู้จักกับมึง วันก่อนครับทำไมครับ มีคนมาถามผมว่าถ้าผมได้ไปอวกาศ ผมจะไปดาวไหน แล้วคุณตอบว่าดาวอะไรเมื่อผมตอบไปเท่านั้นแหละ ผู้ถามถึงกับอ้าปากค้างโอ้คำตอบคงจะดีมากเลยสินะ ผมตอบว่าไปดาวรถ แวนก่อนครับทำไมครับ ผมเพิ่งเลิกกับแฟน ผมเลยมีเรื่องมาปรึกษาพวกคุณพวกคุณช่วยผมได้หรือไม่ เรื่องอะไรล่ะ ตอบมาสิ ผมแกะหอยแครงไม่เป็นคุณแกะเป็นคนละเรื่องละไอสัตว์ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ กดสิครับ กดสิ กดเลย ขอบคุณครับ